กองกำลังบูรพาตำรวจและฝ่ายปกครองร่วมการสกัดจับขบวนการขนแรงงานข้ามแดนที่บ้านแสนสุขตำบลคลองน้ำใสอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วครับซึ่งเป็นพื้นที่ติดกับกัมพูชาและเป็นช่องทางธรรมชาติที่มีการนำแรงงานเข้าออก หลังจากได้รับแจ้งว่าจะมีการลักลอบขนแรงงานข้ามแดนจนกระทั่งพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัย 23 คนโดยมีนายไกรอายุ 37 ปีเป็นผู้นำพาครับหลังจากนั้นกลุ่มผู้ลักลอบข้ามแดนก็มากับรถยนต์ 3-4 คันทั้งรถยนต์เก๋งและรถกระบะนำคนมาส่งในพื้นที่แต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่เข้าสกัดแล้วก็ขอตรวจสอบระหว่างนั้นนายไกรเข้ามาขัดขวางนะครับจึงถูกเจ้าหน้าที่ยิงสกัดได้รับบาดเจ็บถูกนำส่งโรงพยาบาลอรัญญประเทศ จากการตรวจสอบพบว่าแรงงานทั้งหมดมาด้วยกัน 30 คนครับส่วนหนึ่งอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ส่วน 22 คนถูกควบคุมตัวเอาไว้พร้อมกับกระเป๋าเดินทางแบ่งเป็น 2 กลุ่มนะครับก็คือเป็นพนักงานกาสิโนเดินทางกลับไทยเพื่อที่จะประทับตราเอกสารแต่ว่าไม่สามารถข้ามแดนออกไปได้ตามปกติ และอีกกลุ่มหนึ่งครับต้องการที่จะไปทำงานที่กัมพูชาโดยจ่ายเงินให้กับผู้นำพาคนละประมาณ 2,500 ถึง 5,000 บาทเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.คลองน้ำใสดำเนินคดีตามกฎหมายครับ อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณคลองพรหมโหดบ้านวังมนตำบลท่าข้ามมุ่งหน้าไปยังกาสิโนในฝั่งปอยเปตนะครับซึ่งเป็นพื้นที่จุดเสี่ยงเฝ้าระวังชุดปฏิบัติการร่วมของกองกำลังบุรพาสกัดจับชายไทย 3 คนขณะที่กำลังแบกสัมภาระเดินเท้าลัดเลาะผ่านช่องทางธรรมชาติทั้งหมดรับสารภาพแล้วครับว่าจะเดินทางกลับไปทำงานที่กาสิโนฝั่งปอยเปตซึ่งทำงานมานานแล้ว 8 เดือนกว่าๆได้รับเงินเดือน 18,000 บาทสาเหตุที่ลักลอบข้ามแดนก็เพราะว่าไม่สามารถที่จะข้ามผ่านด่านตรวจตามปกติได้เจ้าหน้าที่ส่งพนักงานสอบสวนสภ.คลองลึกดำเนินคดีครับ